สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับสำหรับการขึ้น หนึ่งร้อยดาวภายในหกวันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็มีข้อผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับก็คือ ลืมอัดคลิปครับผมเออก็เลยได้ดูแต่รีเพย์นะครับวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยกันทุกคนด้วยนะครับผมเออลืมอัดคลิปครับผมเล่นไปโอ้โห ลืมอัดนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็มีดาวทั้งหมดเจ็ดสิบหกดวงแล้วนะครับผมซึ่งก็ มาดูไฮไลท์บางช็อตเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ ทำได้แค่นี้นะครับผมว่าก็พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดเกมมานะครับผมก็ได้ซองพกมานะครับผมโดดลงมาจากบ้านนะครับผมจังหวะนี้พุ่งมานะครับผมยิงไปนัดเดียวครับผมลาดเพื่อนครับผมเพื่อนดาวครับผมจังหวะนี้มีตัวมาอีกแล้วครับผมยิงเจ็บมากครับผมเพื่อนมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้เพื่อนก็โดนเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกคนหนึ่งกำลังจะชุบเราแต่ชุบไม่เสร็จแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราโหดชนะมาได้ มาต่อวินที่สองนะครับผมมีตัวโดดลงหลังคาแล้วสองนัดล่วงครับผมลาดเพื่อนนะครับผมจังหวะนี้มีตัวด้านหน้าผมนะครับผม จังหวะนี้พุ่งไปนะครับผม เอ็ก เอ็ม แปด นัดเดียวล่วงครับผมแต่จังหวะนี้มีตัวมาแล้วผมไม่รอดครับผม แล้วมาต่อกันนะครับผมจังหวะนี้อ้อมหลังมานะครับผมจังหวะนี้ยิงหลังครับผมหลังหักครับผมแล้วลืมดูข้างครับผมโดนอายุโดนนะครับผมไม่เป็นไรครับมีเพื่อนอยู่ครับเพื่อนแบกเพื่อนโหดเพื่อนสุดหล่อทำได้อยู่แล้วครับผม ไว้ใจเพื่อนนั่นไงชนะนะครับผม
Triple kill.
แล้วมาต่อนะเหมือนจะมีฝึก airdrop นะครับผมจังหวะนี้เพื่อนเรียบร้อยล่วงไปนะครับผมอายุเซตระเบิดไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้ยิงครับผมดาวครับผมระเบิดแตกได้ kill พอดีนะครับผมจังหวะนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับผมตัวสุดท้ายอยู่ไหนเจอแล้วนะครับผมจังหวะนี้ตัวสุดท้ายครับผม ยังไงครับผมเหลืองเตอร์ครับผมชนะมาได้ครับผมเกมนี้ศัตรูเปิดโคด้าอายุก็ย่องมานะครับผมจังหวะนี้มีตัวมานะครับผมอายุก็ทำสั่นรูดเลยนะครับผมมันเอ๋อนะครับตัวผู้หญิงตัวเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนปล่อยลูกบอลแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมปล่อยเพื่อนยิงครับผมเราก็ได้ชัยชนะแบบ easy นะครับผม แล้วเกมนี้เปิดเกมมาผมก็อยู่บนบ้านนะครับผมจังหวะนี้ยิงศัตรูฟรีเลยครับผมจังหวะนี้ยิงหัวแดงๆไปหนึ่งที airdrop หนึ่งแต่หัวแดงๆไปหนึ่งทีครับผมตัวนี้ยังไงครับปาดโดดลงมาครับผม ดาวไปอีกหนึ่งทีเจ็ดล้มไปสามแล้วนะครับผมเหลือตัวสุดท้ายนะครับผมว่าจะเก็บสี่สักหน่อยครับผมโชว์สักหน่อยครับเก็บสี่ยังไงครับผมเจ็บมากครับผมยิงเจ็บมากครับผมชักแม็กเอาเพื่อนรัดครับผมอืมแล้วจังหวะนี้มาต่อนะครับผมวินนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม เพื่อนยิงหมดนะครับผมอายุยิงไม่ทันเพื่อนแล้วนะครับผมก็เลยอดแดกเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับยังมีรอบต่อไปนะครับผมหมู่บ้านริมน้ำครับผมเปิดหัวไปหนึ่งทีครับผมลาดเพื่อนครับผมจังหวะนี้เหลือตัวสุดท้ายครับผมอายุทำอะไรไม่รู้นะครับยิงไม่โดนนะครับผมแต่ก็ชนะมาได้นะครับผม แล้วจังหวะนี้สามศูนย์แล้วจะปิดเกมหรือไม่ครับผมมีตัววิ่งบนตู้คอนเทนเนอร์ร่วงไปหนึ่งครับผมแล้วจังหวะนี้อายุกำลังเก็บ airdrop อ้าวชนะแล้วหรอ แล้วมาดูเกมนี้นะครับเกมเปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมโดนนำไปสองศูนย์แต่ก็ยังน่าจะแก้มาได้นะครับผมจังหวะนี้อายุเจ็บมากครับผมเพื่อนยิงล้มไปแล้วหนึ่งแล้วครับผมจังหวะนี้มีตัวด้านล่างครับผมกด skill ไปตายเลยครับผม แล้วเกมนี้เหมือนจะแพ้หรือเปล่าครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับเกมนี้เหมือนจะแพ้นะครับผมไม่ชอบกลางอาณาเขตอยู่แล้วอายุสู้ใครไม่ได้ยิงก็ไม่โดนนะผม แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนเกิดเกมนี้อ๋อจำได้แล้วเพื่อนก็เก็บชัยชนะมาให้เราได้อยู่นะครับผมเกมนี้ ก็ อืมวินนี้ก็เก็บชัยชนะมาได้ครับผมแต่ว่าก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมแพ้อยู่ดีครับผมโทรก่อนนะครับผม ยัดครับผมตั้งไอวอลครับผมยิงฟรีครับผมดาวอีกหนึ่งครับผมตรงนี้กด skill พุ่งไปครับผมมีตัวมาครับผมมันไม่ตายครับผมผมตายแทนครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผมเหลือเพื่อนหนึ่งคนนะครับผมแต่รู้เหมือนเพื่อนเราจะเอ๋อนะครับคนนี้เพื่อนเหลือคนเอ๋อครับผมแล้วก็แพ้ไปนะครับผมอืมตามระเบียบครับผม มาต่อกันอีกเกมนะครับผมเปิดมาหนึ่งหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ยิงล่วงไปหนึ่งครับผมอัดตัวเหลืองเตอะจังหวะนี้เหลือสองตัวนะครับศัตรูตรงตู้คอนเทนเนอร์ยิงอัดตัวเหลืองเตอะไปแล้วครับผมดาวหนึ่งครับผมเหลือตัวเดียวนะครับผมซ้ำก่อนครับผมเหลือตัวเดียวนะครับผมไม่ยากนะครับผมจังหวะนี้เพื่อนเก็บคิวมานะครับผม แล้วจังหวะนี้นะครับผมเหลือตัวสุดท้ายครับผมอายุปืนพกยิงครับผมหยิบปืนผิดนะครับผมเล่นเอ๋อครับผม อืมแล้วจังหวะนี้วินสุดท้ายนะครับผม เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ครับผมว่าไงครับผมเรียบร้อยครับได้รับชัยชนะมาอีกหนึ่งเกมนะครับผม แล้วมาต่อกันที่ด่านนี้นะครับผมสกอร์สองต่อหนึ่งครับผมมีตัวครับผมเปิดหัวไปครับผมอัดตัวเหลืองเตอเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ได้รับชัยชนะมาแบบ easy นะครับผมเกมนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม ให้เพื่อนแบกครับผมอืมเกมนี้ยอมรับเลยว่า ไม่ได้ทำอะไรจริงๆครับผมยิงไม่กี่ตัวเองครับผมเพื่อนโหดนะครับผมเกมนี้ อือหือเพื่อนเก็บหมดนะครับผมจังหวะนี้ก็ได้ชัยชนะมาแบบ easy โดยเพื่อนแบกนะครับผมเกมนี้ ยังไม่หมดนะครับผมเกมนี้ก็เปิดมานะครับผมเคียวฟันไปหนึ่งตัวครับผมเหลือตัวสุดท้ายครับผมเพื่อนเก็บคิวไปนะครับผมจังหวะนี้ว่าจะยิงขามันสักหน่อยครับผมมันโผล่มาก็เปิดไปเลยครับ เอ เค ครับผม แล้วจังหวะนี้อายุวิ่งงอครับผมเรียบร้อยครับผมเกือบกลับบ่อแล้วครับผมดีนะครับผมมีเพื่อนอยู่ แล้วเพื่อนก็เก็บคิวมาได้นะครับผมแล้วเปิดเกมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนตายไปหนึ่งคนนะครับผมจังหวะนี้อายุต้องปิดให้ไวครับตัวนี้ไม่งั้นจะเป็นภัยนะครับผมภัยให้เพื่อนจังหวะนี้เหลือสามสามแต่ว่าเพื่อน แป๊บเดียวนะครับผมเหลือผมคนเดียวครับผมก็เปิดหัวแดงๆไปหนึ่งทีครับผมแล้วจังหวะนี้มีตัวมานะครับผมอายุรอครับผมกระโดนหล่อยตายครับผมลูกอีหล่อย แล้วจังหวะนี้ด้านหน้าสองตัวอายุเปิดไปเฮา มันวาร์ปตัวหนึ่งครับผมเน็ตไม่ดีครับผมตัวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ เอ เค นะครับผมสุดท้ายสองหนึ่งครับผม เอ เค สองหนึ่งจะไหวหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ยังไง เอ เค ชาร์จครับผมล่วงไปหนึ่งครับผมอีกตัวสไนครับผมสไนนี่ มันยิงไม่โดนแน่นอนจังหวะนี้ เอ เค ชาร์จครับผมเรียบร้อยครับผมเก็บชัยชนะมาได้ แล้วจังหวะนี้มีศัตรูมาปาระเบิดไปโดนเก้าสิบเก้าเราก็เจ็บเหมือนกันมีศัตรูสองตัวโอ้โหพุ่งมาเรียบร้อยครับผมอายุโดน แล้วก็เพื่อนก็โดนครับผมแล้วก็แพ้ไปในที่สุดนะครับผม แล้วเกมนี้วินสุดท้ายแล้วครับผมสกอร์สาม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 สกอร์มันค้ำคอครับผมเปิดล่วงไปหนึ่งครับผมตามหมอกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไม่ชุบครับผมจังหวะนี้ตั้งไอวอลเก็บของไว้ก่อนนะครับใจเย็นๆจังหวะนี้มีตัววิ่งมาพุ่งไปนะผมโทคอนไปแดดขึ้นด้านบนดีกว่าครับผมจังหวะนี้ไม่ไหว จะลืมดูเลือดนะครับผมเลือดไม่ลดเลยแต่พันยานะครับผมมีตัวกำลังง้างระเบิดก็โดดปาดเลยนะครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้เหลือตัวเดียวนะครับผมน่าจะเป็นตัวสไนนะครับผมจังหวะนี้ยังไงตัวสไนตัวสไนนะครับผมปาดแล้วครับผมโทก้อนนะครับผมมันยิงไม่โดนนะครับผมผมก็เก็บบูย่าให้เพื่อนได้แบบ easy เลยครับผม แล้วเกมนี้ก็เปิดเกมมานะครับผมปืนพกครับผมปืนพกชั้นสูงครับผมชอบอยู่บนหลังคาครับผมอยู่บนหลังคาแล้วได้เปรียบนะครับผมจังหวะนี้ลงมาพุ่งมาครับผมดวงไปหนึ่งครับผม ซ้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้เหลือตัวเดียวแล้วผมพุ่งมาผมปืนพกอัดไม่ตายก็สับเคียวมาฟันเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเกมนี้นะผมอายุหล่อยครับผมลูกหล่อยเหมือนกันนะผมจังหวะนี้ล่วงไปหนึ่งจังหวะนี้ยังไงเหลือตัวไกลแลนมากลางไอวออันนี้จำได้นะผมไอวอรีเลยครับผมกูตั้งไปแล้วแต่มันเพิ่งกลางนะครับผมเออแล้วจังหวะนี้เพื่อนนะครับผมยิงเจ็บแล้วก็เซตระเบิดไปครับผมตูมเรียบร้อยครับเก็บชัยชนะมาได้ แต่เกมนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเพื่อนโหดเกินครับผมยิงไม่ทันเพื่อนนะครับผม
Double kill.
สามศูนย์แล้วเผลอแป๊บเดียวจังหวะนี้มีตัววิ่งมาลูดไปเลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ได้มาหนึ่งคิว
First blood.
แล้วก็เพื่อนก็ยิงไปหมดเลยนะกันนะครับผมยังไม่ได้ยิงใครเลยเกมนี้
Double kill.
ก็โห แล้วก็ใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย